สวัสดีครับวันนี้อังคารที่ 26 นะครับ อันนี้จะมาดูหุ้นพื้นฐานมาเลยนะ อันนี้มาดูไทยประกันชีวิตแล้วกัน คือมีคนถามมาเยอะว่า แนวรับมันอยู่ตรงไหน ผมจะบอกว่า กราฟอย่างนี้มันดูไม่ได้นะครับ แล้ว เดี๋ยวจะบอกว่าวิธีที่ทำ ใช้วันนี้ คือเขาก็มีคนถามมาหลายคนว่าจะรับยังไง ผมบอกโอ้ยอย่างนี้มันดูไม่ได้ในวันนะครับ ดูวันทางซ้ายวีทางขวา ผมเลยเปลี่ยนเป็นอย่างนี้นะครับ วิธีมันอาจจะผิดนะ มันอาจจะไม่ใช่วิธีที่ดีเท่าไหร่ เพราะว่ามันไม่มีทางทำได้ เราไม่ได้ดูพื้นฐานนะดูกราฟนะครับ ผมเปลี่ยนอันนี้ เป็น5นาทีนะ ตรงนี้นะครับ ทางซ้ายนะ ทางขวาเป็น2นาที อ่ะคุณจะเริ่มเห็นแล้ว คราวนี้ เป็นยังไง จะเกริ่นนำก่อนแล้วกัน ตอนเมื่อสัปดาห์ก่อนนั้นนะ2สัปดาห์ก่อนมีคนโทรมาถามเยอะว่า ได้ดีไหม ผมก็แปลกใจที่ว่า ทำไมมันถึงได้กันเยอะ นึกออกไหมครับ มีอยู่2คน3คนนะ เพื่อนผม คนหนึ่งได้หลัก 10,000 อีกคนหนึ่งได้เยอะมาก ผมบอกว่า เขาถามว่า10,000เอาดีไหมใจจริงนั้นผมก็ตอบไปว่า เอาไปเถอะ ผมคิดว่ามันคงไม่ วันแรกมันคงไม่เจ๊งหรอก เพราะว่ามันเสียหน้านะเขาคนระดับนี้เขาไม่ยอมเสียเงิน ไม่ยอมเสียหน้า ยอมเสียเงิน ถ้าเขาบอกว่าถ้าเขาเอาลงวันแรกเนี่ยแสดงว่าเขาเสียหน้า แต่เขาจะได้เงินนึกออกไหมครับ คือ ขึ้นพวกนี้มันแสดงว่ามันตั้งหรือตั้งราคาแพงอ่ะผมก็คิดว่า ไม่น่าจะลบนะวันแรกนะ แต่ก็เราถามว่า จะบวกเท่าไหร่ผมบอกไม่รู้หรอก มันคงไม่มีหรอกที่จะบวกแบบ 10% อะไรอย่างเงี้ย ผมบอกว่าสถานการณ์อย่างเงี้ย 5% 10% ก็เก่งแล้ว ใจจริงผมก็คิดนะ16ไป17คิดในใจผมก็บอกเลยว่า อาจจะ17 บาทมั้ง ไม่รู้ แต่ในความเป็นจริงมันไม่ได้ใช่เลยนะครับ แต่อีกคนนึงอ่ะได้เยอะมาก แล้วผมก็ถามว่าที่มันผ่านมาได้เยอะไหม เขาบอกได้บ้าง แต่ตัวนี้ ได้เยอะเป็นพิเศษ คือหลักโอ้โหแบบเยอะอะผมก็บอกอย่างนี้แล้วกัน ผมชักจะไม่ดีแหละ ผมบอกว่าเป็นผมนะ ถ้าได้อย่างนี้ผมไม่เอาหรอก ผมเอานิดเดียว ผมก็เลยบอกว่าเป็นผมผมจะเอาไม่เกินครึ่งหนึ่ง หรือ 3 20 30% 25% สมมติว่าคุณได้มาแสนหุ้นสมมตินะ สมมติ แล้วผมบอกว่า ถ้าเป็นผมว่า ถ้ามีคนอยู่ดีๆมาให้คุณแล้วให้เยอะอย่างเงี้ย แล้วคือให้ไม่อั้นอ่ะ คือนี้พอร์ตมันใหญ่นะครับ มันก็ซื้อได้ไม่อั้น แล้วมันก็ถามว่า ผมก็บอกว่า มันก็น่าสนใจนะ แต่ผมก็ไม่รู้มันจะขึ้นอย่างที่คิดหรือเปล่า นึกออกไหมครับ มันอาจจะลงก็ได้ ผมก็เลยบอกไปว่า เอาให้ลง อันนี้กันผมเอาไม่เกินครึ่ง ถ้าสมมติหมื่นแสนหนึ่งคุณเอา 50,000 50,000ได้ยังไง ผมบอกไม่เกินนี้นะ คุณไปเลือกเอาเอง สุดท้ายนะครับ ผมหรือไม่ก็สุดท้ายเขาลงแค่ 25% ของที่ได้นะครับ ถือว่าโชคดีไปนะ ก็ถือว่า25แสดงว่าแต่ตอนนี้ไอ้ตัวนั้นมันก็เยอะอยู่ก็ขาดทุน ก็ไม่เป็นไรอันนี้เป็นการเดานะครับล้วนๆไม่มีทางใครไม่มีทางคำนวณได้นะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง ถ้าถามใจจริงผมคิดว่า มันไม่ค่อย make sense เท่าไหร่นะที่มันลงมา อันนี้ต่างคือกราฟเทคนิคมันบอกไม่ได้นะครับเพราะมันไม่มีเราจึงใช้เนี่ยคุณดูนะครับถ้าคุณใช้ retracement นะวันนี้ก็มีคนมาถามว่า เขาถามว่าเงินส่วนนั้นอ่ะผมบอกว่าให้เอาไปรับ ถ้ามันต่ำกว่าตลาด นี่นะครับ ประมาณนี้ นี่นะครับผมบอกว่า คือเมื่อเช้าเนี่ย ก็เห็นแล้วแหละว่าโอเคตอนนี้นะตอนที่มันลงตรงนี้เราก็เดาพอเดาอันนี้อาจจะไม่ใช่วิธีที่ถูกนะครับลองดูนะผมบอกว่าเนี่ยเส้นนี้เห็นไหมครับคือ 261.8 ผมบอกว่ามันจะมี2เส้นอยู่ที่ 15.4 ไม่น่าหลุด สังเกตไหมมันลงมาเนี่ย 161.8 เนี่ยอยู่ได้ตั้งหลายเป็นหลายนาทีเลยนะหลายนี่ซื้อแท่งละ5นะอยู่ได้หลายชั่วเป็นชั่วโมงอ่ะ แล้วก็อยู่ดีก็ร่วงลงมาพอลงมาเสร็จผมบอกถ้าตรงเนี้ยก็15 บาทถ้วนๆถึงไหม ผมบอกไปตั้งเอาเถอะบวกลบตามสบาย สุดท้ายนะครับเขาก็ได้ไปราคาโอเคเลย คุณลองมาคิดดูแล้วกันเขาได้แทนที่เขาจะซื้อ 100% เขาซื้อแค่25แล้วก็เอาเงินส่วนนั้นน่ะวันนี้เขาซื้อแค่ 25% นะครับ ลงมาซื้อที่ราคานี้เท่ากับเขาถูกไปบาทหนึ่งนึกออกไหมครับอันนี้มันเป็นการ โชคดีนะอันนี้ไม่ได้มีฝีมืออะไรนะครับดวงล้วนๆแต่วัดอย่างเงี้ยที่บอกว่ามันถูกหรือเปล่าไม่รู้ ผมก็ซื้อตรงนี้ไปนะครับผมก็บอกว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไง14 บาทผมไม่รู้แต่ผมก็ว่าโอเคเราถูกเขาบาทหนึ่งแล้วเราก็โอเคแล้วนะถามว่าซื้ออย่างนี้ทำไงอ่ะอันนี้นะครับถ้าซื้อนะหุ้นพวกนี้นะครับคุณปล่อยไปเถอะ คุณไม่ต้องทำอะไรหรอก รอมันเด้งขึ้นไป16 บาทคุณค่อยขายถ้าเกินไปก็ค่อยถือว่ากำไร อันนี้ยังบอกไม่ได้นะครับมันอาจจะลงมา13 บาท12 บาท นะครับผมว่า แสบนะผมว่า ไม่มีคนบ่นนะ ไอคนที่ซื้อไปแล้วนะได้10,000อ่ะเขาก็ไม่เป็นไรเขาก็สามารถมีเงินมาตรงนี้ใช่ไหมมาตูตรงนี้แต่คนที่ได้เยอะๆตรงนั้นน่ะโหสบายเลยนะครับ เขาก็บอก เดาถูกเขาบอกว่า ผมก็บอกผมมั่วแหละผมไม่ได้เดาหรอกมันคือการมั่วนะครับวิธียังไงลองไปใช้นะ retracement ไอ้projection นะครับเนี่ย15 บาท คุณสามารถตั้งตรงนี้ได้นะครับลองดู เนี่ยครับ เนี่ยตรงนี้คุณจะส่วนใหญ่เนี่ยมันจะจบอยู่แค่นี้แหละตรงนี้ไม่ต้องใช้ก็ได้นะแค่ 160.8% ครับแต่ตรงนี้มันเป็นกรณีผมว่ายากมากไม่แน่นะพวกนี้อาจจะเด้งหรือยังไงหรือจะลงมา แต่ผมว่าแย่สุดไม่เกินมันไม่เกินเนี่ย จริงๆอ่ะ2นี่ก็แย่แล้วนะนี่มันมา260.8นะครับผมว่าโคตรแย่เลยนะ แต่มันอย่างที่บอกใช้กับ time frame เล็กใช้ยาก โอเคอันนี้ก็อาจจะติดดอยหรือเปล่ามันก็ไม่แน่อันนี้ก็ถือว่าเราซื้อไปแล้วกันโอเคมาดูBANPUแล้วกัน อันนี้เล่าสู่กันฟังนะครับมันอาจจะ บางทีมันอีกอย่างหนึ่งที่ผมบอกไปว่า เมืองไทยอ่ะเขาบอกว่าหุ้นมันมา ที่ผมอ่านใน หน้าเดียวที่เขาส่งมานะครับเขาบอกว่ามันตั้งมา80ปีผมก็งงเอ๊ะทำไม80ปีคุณ เพิ่งจะมาเข้าตลาดตอนนี้ ตอนตลาดบูมๆคุณไม่เข้า มันมีอะไรหรือเปล่าผมก็บอกไปอย่างนี้บอกเพื่อนไปว่า หรือมันจะ มาหลอกขายเรา ผมบอกคงไม่ใช่มั้งมันก็ได้เงินไม่เท่าไหร่นึกออกไหมครับไม่กี่หมื่นล้าน 3-4 หมื่นล้านเท่านั้นเอง IPO อ่ะ แต่มูลค่ามันแคปมันเยอะอ่ะ อย่างเงี้ยจะมาแล้วทำไมตอนตลาดดีๆไม่เข้ามาเข้าตอนตลาดวายผมก็ยังเข้าใจผมยังงงอยู่อ่ะเหมือนคุณมาเปิดร้านขายของอ่ะ คุณมาขายตอนตี 3เที่ยงคืนเงี้ยคุณจะขายใครอ่ะ ก็เหมือนกันแหละครับ IPO เมื่อตอนก่อนโควิดตอนนู่นอ่ะหลายสิบปีก่อนเป็น ช่วงบูมของหุ้นคุณไม่เข้าอ่ะ เราอาจจะมองเขาในแง่ร้ายไปนะครับเพราะพอดีหุ้นมันลงเราก็เลยมองเขาในแง่อย่างนั้นเอามาดู BANPU แล้วกัน BANPU นี่นะครับเห็นแล้วไหมครับอยากให้ตีให้ดูนะ ใกล้เบรกนะครับ BANPU เนี่ยใกล้เห็นไหมใกล้แล้วครับตีอาจจะ error นิดหน่อยตรงเนี้ยทะลุไปได้ผมว่าสวยเลยนะ แต่จริงๆมันจะมีแนวต้านตรงนี้นะครับที่เคยบอกประจำตรงนี้กับตรงนี้ผมว่าตรงนี้ผ่านยากนะ ผมก็ยังมีอยู่นะผมก็ไม่ได้ค่อยได้ทำอะไรกับมันนะครับเพราะว่าผมเอาเวลาไปเล่นกับตัวอื่นตรงเนี้ย 13.5 3.1 ถ้าทะลุได้โอเคสวยเลยหรือถ้าคุณเล่นสั้นๆนะครับคุณตี trend line แต่อย่างนี้มันอาจจะไม่ค่อย work นะผมบอกไปหน่อยนะว่า trend line นี่มันสั้นไป หลุดเนี้ยคุณก็ขายไปนะครับแนวรับอยู่ตรงนี้12 บาทต้นๆนะครับตอนนี้มันโอเคมันก็เป็น sideway อะ sideway up แต่ผมไม่ได้มองมันเป็นกระทิงนะครับสำหรับ BANPU ไม่เหมือนสผนะวันนี้ไม่ได้พูดสผเดี๋ยวผมจะให้ดูอีกตัวหนึ่งคือLANNA นี่นะครับเทศที่ตีไว้ตรงนี้คราวที่แล้วเนี่ยเห็นไหมพอเบรกเนี่ยย่อแค่ไม่เท่าไหร่ไปแล้วนะครับตรงนี้เบรกเท่าไหร่20นะครับอันนี้ลงไปเท่าไหร่แล้วล่ะ 14% แล้วนะครับจากตรงนี้ ตรงนี้ก็เป็นแนวต้านพอทะลุตรงนี้สวยงามนะครับ มันมีแนวต้าน2อันตรงเส้นนี้กับเส้นนี้นะครับ 21.2 ตรงนี้ ถามว่าตรงนี้น่าสนไหมผมว่า ในวันน่ะค่อนข้างจะน่ากลัวไปหน่อย นะครับแต่ในวีคเนี่ยผมว่ายังโอเคอยู่ ผมว่าถ้าผ่านตรงนี้ไปได้อาจจะมีการกระชากสักครั้งหนึ่งนะ24 บาท กระชากแรงๆแล้วผมเดาเลยนะครับว่าอย่างนี้ถ้าผ่าน24 บาทนะอาทิตย์เนี่ยวันนี้พรุ่งนี้ดิ มันอาจจะกระชากแล้วเกิดโดจิได้เส้นแท่งแดงนะครับเพราะว่ามันไม่น่าจะไปได้ไกลกว่านี้ แต่ถ้ามันขึ้นไป ก็ถือว่าโชคดีไปเป็นผมนะกระชากแรงๆผ่าน24 volume มาเนี่ยผมปล่อยขายแล้วยังไงมันก็ไม่เกินตรงนี้แล้วครับ 28.6 ผมเดาว่าเพราะว่าในวันเนี่ยมันใกล้จะจบรอบแล้วแหละแต่ในวีคยังไปได้อีกพอสมควรนะครับอาจจะอาทิตย์หน้าอะไรเงี้ยสผมาลืมไปพูดถึง วันนี้สผลองดูเร็วๆแล้วกัน สผเนี่ย trend line มันผ่านแล้วใช่ไหมครับ ตรงเนี้ยผ่านตรงนี้จะสวยมาก 164.5 นะครับเทนเนี่ยยังเป็นแบบ bullish ตัวน้อยๆนะ ผมว่าตรงนี้เป็นพักฐานนะ ตรงนี้เป็น bullish นะครับ ในของสผแต่ใน day เนี่ย ยังไม่ค่อยมีเทรนเท่าไหร่ ยังเป็นการ sideway ธรรมดา เป็นการพักฐานยาวหน่อย ทะลุนี้ไปอ่ะผมว่า มีอะไรเฮคงมีเฮคงน้ำมันคงจะกระดีดอีกแรงเลยนะครับ เดี๋ยวก็ขึ้นอีก ลองดูแล้วกันถ้าหลุดตรงนี้คุณก็ขายไปนะครับ มาดู AOT AOT นะครับ ผมว่ามันทำแม่งทำแม่งนะ ใน week ก็ยังสวยอยู่นะ คุณดูนะครับใน week เนี่ยโอเคเลย ใช้ได้ ก้อนเนี่ยถือว่าโอ้ขึ้นมาพอสมควรดี แต่ตรงเนี้ยเริ่มชักจะแปลกๆแล้ว ลงมา test low ตรงนี้หลายครั้งนะ หรือมันจะมีอะไรในกอไผ่ไม่ทราบนะครับ ถ้าหลุดไป 67.25 กับ 65 66 ประมาณนี้นะครับ ถามว่า มันยังมี day มันดูไม่สวยแล้ว แต่มันยังมีนี่ค้ำหัวอยู่นะครับ week มันยังโอเคอยู่ แต่อย่าลืมนะ week ถ้าคุณตี trend line นะครับ อย่างเงี้ย เนี่ยถ้าตีอย่างเงี้ยมันเหมือนไม่ดีแล้วนะครับ เพราะว่าแท่งนี้มันยาวไป วิธีการตีมันก็จะ มันถ้าตีอย่างนี้มันก็จะอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ค่อยจะ make sense เท่าไหร่สำหรับผมนะ เพราะไส้มันยาวมาก ผมก็เลยตีอย่างนั้นนึกออกไหมครับ โอเค ผมว่าใน week เนี่ยสำหรับผมมันเริ่มจะ บ่งบอกอะไรบางอย่าง แต่มันยังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับ แต่ใน day เริ่มดูไม่ดีแล้ว ระวังไว้ให้ดีนะครับร้านแอปอย่างที่บอก KBANK เนี่ยเริ่มมาดูสวยนะวันนี้volume มา ไม่รู้นะเรื่องอะไรนะครับทำไมถึงอยู่ดีก็กระโดดปิดปี๊ดเลย แล้วก็มาปิดเท่าเดิม ถามว่า เล่นได้ไหม ผมว่า เล่นได้นะ ผมว่ามันไม่ได้แย่อะไร เพียงแต่ว่า เนี่ยครับโชดอีกแล้วเนี่ย ใน week เนี่ยใกล้วันนี้ขึ้นไปสัมผัสเห็นไหมครับ ใกล้จะสัมผัสแล้วร่วง ถ้าถามว่าเอายังไงแนวต้านใหญ่อยู่ตรงนี้อีกทีหนึ่ง152.5 ลองดูแล้วกันผมว่าตัวนี้ก็น่าเล่นน่าสนใจนะ volume มา ผมไม่แน่ใจนะน่าจะเป็นต่างชาติซื้อนะ ถ้ามันอยู่ดีมันเปิดกระโดดอย่างเงี้ย กองทุนไทยผมว่าเขาไม่น่าทำอ่ะ นึกออกไหมครับ ทรงเงี้ยรอ อยากให้ดู120นาทีแล้วกัน120นาทีโอเคขึ้นมาแล้ว ผมว่าถ้าเขาจะไม่ให้ลงนะ เขาจะต้องคอเคลียร์อยู่แถวเนี้ย ไม่ควรจะต่ำกว่า143นะครับ ก็จะขึ้นต่อไป มาดู GCO ตัวนี้มีคนถามมาบ่อยนะครับ แต่ไม่ค่อยได้ตอบเพราะว่า เนี่ยเคยพูดไปหลายครั้งนะ 55.5 นะครับ ถ้าหลุดต้องไม่มีเรานะ เนี่ยครับแต่เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเคยพูดไปครั้งหนึ่งว่าเหมือนมันจะดูดีตอนนี้ก็โดนตบมาอีกแล้วก็ลงมาเท่าเดิมนะครับเหมือนจะเนี่ยดูตรงเนี้ยนะครับ มันเขาเรียกเกิดอะไรหัวไหล่อะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ ลงมาตอนนี้ก็แค่เท่าไหร่12 บาทมันก็จริงๆมันก็ไม่ได้เยอะนะ มันต่างฟ้ากับเหวกับ OR นะครับ OR หลุดอย่างเงี้ยเหมือนกันนะครับ แต่ลงไม่เยอะเลย หลุด 27.5 ลงมาเท่าไหร่ต่ำสุด24เอง3 บาทแล้วนั่นเองไม่ถึง 10% นะครับแต่ตัวนี้มัน ดูแล้วมัน แย่แต่ถ้า พูดตรงๆนะผมไม่ได้มองมันแย่นะในวีคเนี่ยผมคิดว่า มันน่าจะยืนได้นะน่าจะนะครับถ้ามันสามารถยืนตรงนี้ได้42เนี่ยผมว่าโอเคนะแต่กลัวว่ามันจะยืนไม่ได้อะดิ เนี่ยกับ37เนี่ยถ้าหลุด42ไป37นะครับ37นี่ เอาให้อยู่นะสุดท้ายแล้วนะครับไม่อยู่นี่ตัวใครตัวมันนะลงไป20อาจจะมีคนบอกว่าเฮ้ยมันจะเป็นไม่ได้เหรอ หุ้นนะครับเป็นไม่ได้ดังนั้นแหละไม่ว่าหุ้นดีไม่ดีนะครับถ้าหลุดตกเหวเมื่อไหร่นะมีคนกระโดดถีบกระโดดซ้ำอย่างผมมีอ่ะ ผมลงมาสมมติว่าผมทุนต่ำๆเนี่ยลงมาเนี่ยผมก็ โยนใส่ทั้งนั้นแหละไม่ต้องกลัวนะครับคนเล่นเทคนิคถ้ามันหลุดมาอย่างเงี้ยนะ ถึงเวลานั้นก็ มันก็คือเป็น panic sell อะ แต่ใน day เนี่ยเกิด divergence convergence กี่ครั้งแล้วก็ไม่รู้นะครับ อ๋อตรงนี้ไม่ได้เกิดใช่ตรงนี้ไม่ได้เกิดตรงนี้ใช่นะครับแต่ตรงนี้ไม่ได้เกิดอะไรแต่ตรงนี้ ถ้ารับอย่างที่บอกตรงนี้นะ42 41 42เนี่ยอยู่ก็โอเคแต่ถ้าไม่อยู่ก็ ลงไป37ในกรอบนี้แล้วกัน MAKRO นะครับรูปร่างคล้ายๆตัวเมื่อกี้ป่ะก็คล้ายๆกันนะแต่ถามตัวไหนสวยก็กันก็พูดยากตรงนี้มันเกิด convergence ชัดเจนใน day นะแต่ใน week เนี่ย ผมว่ามันยังลงมาไม่ยาวนานพอเหมือนกับ GC นะครับ GC ลงมาค่อนข้างจะสมควรเยอะเลยยาวนาน ตรงนี้ อย่างหนึ่งที่มันไม่หลุดตรงนี้นะครับยังถือว่ายังชีวิตยังรอดอยู่นะคุณดูดีๆนะครับ หลุดตรงนี้เมื่อไหร่ตรงนี้แข็งมากนะครับ1ครั้ง2ครั้งประมาณนี้ตรงนี้ไม่โดน ตรงนี้ครั้งหนึ่ง ตรงนี้ไม่มีนะครับ3 4 3ครั้งนะที่ผ่านมาเนี่ย4ครั้งประมาณนี้นะครับแถวนี้เยอะแยะเลยนะแนวรับแนวต้านตรงนี้34 บาทเป็นแนวรับสุดท้ายถ้าหลุดตัวใครตัวมันลงไปข้างล่างนะครับ30 บาท จริงๆลงมา30ก็ดีนะน่าสนใจ แต่ดูในเดย์นะครับถ้าหลุด ถามว่าหลุดไหม มีคนชอบถามว่าถ้าทรงอย่างเงี้ยหลุดไหมผมบอกไม่ได้ผมไม่ใช่เจ้าแต่ถ้าทรงอย่างเงี้ยมันก็ถือว่าสวยระดับหนึ่งไม่ใช่สวยนะครับ เขาเรียกว่าอะไร การซื้อที่ยอมรับได้ผมเรียกคำนี้แล้วกันเพราะว่ามันเกิด convergence เป็นความเสี่ยงที่ยอมรับได้ เพราะว่ามันเกิด convergence 2 ครั้ง 3 ครั้ง โอเค มันอาจจะดูไม่ดีเท่าไหร่ มันอาจจะดูโอเค แต่ก็ไม่ได้สวยมาก เพราะว่ากราฟมันยืนอยู่ตรงเหวเนี่ย ผมไม่ค่อยชอบตรงนี้ท่านเองเหว หลุดไปก็คือเหวนะครับ อีก 4 บาทนะครับ ลงมันไม่น้อยนะ 4 บาทนี่ 10 11 11% กว่านะ 12% นะครับ จาก 34 เนี่ยมา 30 เนี่ย 3.4 บาทนี่ประมาณ 10% นะครับ 11% ก็ระวังไว้ให้ดีนะครับ ถ้าหลุดมาคุณต้องหนีให้ทันนะ มาดู BAM BAM นี้รอนะครับ รอไม่มีอะไร ทรงโอเคแหละ เมื่อวานดูดีเลยแหละ ถ้าทะลุไปได้เนี่ย ก็จะทะลุ RSI 50 ใน day นะครับ ก็อาจจะวิ่งขึ้นไป ผมว่าแนวต้านมัน 17.6 เนี่ย เอาให้ตรงนี้ก็จะเป็นแนวต้านใหญ่ของเขา ถ้าผ่านได้ก็ดีนะ แต่ผมไม่ได้มองมันดีเท่าไหร่นะครับ ใน week เนี่ยยังเหมือนกับแค่โค้งตัวขึ้น ตอนนั้นลงมานะครับ ที่ผมบอกว่านานๆแล้วไม่เคยคิดนะมันจะลงมา 15.7 ผมบอกว่าคราวแล้วที่เคยนานมาแล้วที่บอกเนี่ยผมบอกแย่สุด 15.18 มันก็ลงมาจริงๆนะเกือบถึง ตอนแรกลงมาเนี่ยจริงยังไงสังเกตไหมเนี่ยมันคือโลของเขาเห็นไหมครับ จุดเนี่ยถ้าหลุดไปนะ ภาษาจีนเขาเรียกว่าชิบหาย แต่มันก็ยังยืนอยู่ได้นะครับ แต่ระวังผมว่าถ้ามีวิกฤตอีกทีหนึ่งนะ ถ้าหลุดจากตรงนี้ไปอ่ะ ผมว่าอาจจะเป็นเลขหลักเดียวเลยก็ได้นะครับ แล้วคุณไปรอช้อน ผมว่ามันก็เป็นหุ้นที่ดีพอสมควรนะ แต่วอลุ่มก็มาหาย โอเค ลองดูแล้วกัน เบรกนี่ไปได้ คุณก็ตรงนี้นะครับ 2 จุดเนี้ยประมาณ 17.6 10.5 เนี่ย คุณก็ซื้อไปแล้วก็ follow ปล่อยมันไปไหลไปเรื่อยๆมาดูตัวนี้ SCGP ตัวนี้มีคนถามมาวันนี้ ตรงนี้อีกแล้วนะครับ ลงมาที่เหวแล้วนะ พูดอย่างนี้พูดยากนะ ถ้าผมแนะนำไปว่าซื้อแล้วมันโดนถีบลงมาเนี่ยแนวรับถัดไป 42 นะครับ ไม่น้อยนะ 10 บาทนะครับ ประมาณเนี่ย 42 41 เนี่ย ก็น่าสงสารคนที่มีนะอยู่ที่ 70 แต่ถ้าถามว่าเราไม่มีของ แต่ถ้าคุณขายข้างบนไป คุณซื้อตรงนี้ไม่ได้เสียหายอะไร แต่ถ้าคุณจะมา คุณไม่เคยมีแล้วคุณจะมาซื้อเสี่ยงว่าคิดว่ามันจะเอาอยู่เนี่ยอาจจะต้องเปลี่ยนใจนะ มันบอกไม่ได้นะครับ อยู่เนี่ย ดูดิ 2 ครั้งเนี่ย มันดูเหมือนจะเอาอยู่ แต่มันอาจจะเอาไม่อยู่ก็ได้ ถ้าไม่อยู่คุณก็อีก10 บาทอ่ะ คุณรับไหวไหมล่ะ เป็นผม ผมก็ตอบไปว่า ผมรอ แล้วดู RSI มันยังในวีคมันยังเหมือนยังไม่สุดนะครับ มันเหมือนมันยังมีช่องว่างให้ไปเยอะ แต่ใน day เนี่ยโอเค oversold แล้วแหละ ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับ ใน day อาจจะเด้งได้ แต่เด้งไกลหรือเปล่าไม่ทราบ เป็นผมรอนะครับ มันไม่เหมือนกับ ตัวเนี้ย GC อย่างเงี้ย GC เนี่ยแนวรับมันใกล้ไงนึกออกไหมครับถัดไปเนี่ยอีกแค่3บาท4บาท MAKRO แนวรับถัดไปก็ประมาณ30บาทก็ประมาณ 10% แต่ตัวนี้โอ้โห ถัดไปนี่หนักเลยนะครับ 20% นะ แล้วถ้าไปห่างช่องว่างมันอะ 20% มันก็เลยดูแล้วแบบขยงขยงนิดหน่อย โอเคก็ โชคดีในการลงทุนแล้วอันนี้ก็ ถ้ายังไง ถ้าผิดทางก็ cut loss ก็ไม่ได้เสียหายแล้วมีคนถามว่าจะชัดยังไงก็อย่างที่บอกนะครับหลุด low หลุด high break high คุณก็ซื้อตามหลุด low คุณก็ขาย มันถามว่าวิธีมันจะมีดีกว่านี้ไหมคุณก็ใช้ ค่าเฉลี่ยหรืออะไรมันก็ได้นะครับหลุดค่าเฉลี่ยคุณก็ขายเบรกขึ้นไปคุณก็ซื้อแต่มันไม่ได้หมายความว่า มันจะต้องถูกเสมอไปนะครับมันอาจจะ ใช้ กลยุทธ์ เหมือน Dow Theory ถ้ามัน break high ไปเรื่อยๆจุดสูงสุดมันสูงขึ้นไปเรื่อยมันก็เป็นขาขึ้นคุณก็ต้องดูก่อนคุณตรงนั้นเป็นขาขึ้นหรือเปล่า คุณก็เล่นได้ง่ายแต่ถ้าเป็นมันหุ้นมันขาลงก็ลำบากใจเหมือนกัน โอเคนะ ลองดูแล้วกันอย่างเงี้ย BANPU LANNA นะครับก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับ ถามว่า LANNA เนี่ยสวยแต่ก็ใกล้ผมใกล้ตันละ ตัวเนี้ยสผ.ก็พักฐานอยู่ ตัวนี้ใน week ก็ดีแต่ผมว่าชักทำแม่งนะครับ KBANK ใน week อันนี้2ชั่วโมงนะใน week ไม่ได้เป็นขาขึ้นนะฮะใน week เป็นการ sideway ธรรมดา ที่เหลือก็ไม่มีอะไรไม่สวยเลย ลองดูแล้วกัน4ตัวแรกเนี่ยยังโอเคอยู่นะ แต่ที่เหลือข้างหลังเนี่ย KBANK นี่ถือกลางๆนะครับไม่ได้มีอะไรแย่ ที่เหลือหลังจาก KBANK ไปเนี่ยแย่หมดใน week นะครับ ในบางตัวก็ใน day ก็โอเค ลองดูแล้วกัน โอเคโชคดีแล้วกันนะครับ